สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Handfree Kit นะครับที่ใช้ในรถนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับ เราขับรถปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ เราจำเป็นต้องแบบยกหูเพื่อรับโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราคุยโทรศัพท์ไปแล้วขับรถไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ เขาถึงผลิตเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับที่สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็คุยโทรศัพท์ชัดเจนนะครับ ผมเสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบช่วยตัดเสียงรบกวนให้นะครับ เวลาใช้งานนะครับนี่นะครับอ่าเวลาใช้งานนะครับเราก็อ่าต่อโทรศัพท์มือถือกับเจ้าตัว Handfree Kit ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เวลาเข้ามาในรถเนี่ยก็เปิดปุ๊บแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ เวลามีสายโทรเข้ามาเนี่ยเราก็กดรับโทรศัพท์นะครับ เสียงเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะออกจากลำโพงตัวนี้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ กินพลังงานน้อยเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงขนาด สอง วัตต์นะครับผมให้เสียงดังชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้เป็นปุ่มรับสายวางสายนะครับ แล้วก็สามารถกดหยุดเพลงเล่นเพลงก็ได้นะครับ อันนี้คือเพิ่มลดเสียงนะครับผมอ่าอันนี้เป็นพอร์ตชาร์จนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะครับ สามารถใช้งานได้คุยโทรศัพท์นะครับ ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีของแถมมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ ในกล่องเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็น
Power on.
นี่
Pending for connection.
เป็นที่เกี่ยวนะครับ เผื่อเราเกี่ยวที่นู่นที่นี่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นสายชาร์จ เป็นที่เต้าชาร์จที่ใช้ชาร์จกับที่เขี่ยบุหรี่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าโอเคครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจใน Facebook ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ